สวัสดีครับ ผมเอกสิทธิ์นะครับ ผมได้รับแรงบันดาลใจนะครับ ซึ่งผมเองก็เป็นพนักงานขายทีวีของ Sony นี่แหละครับ แล้วก็เป็นคนที่ใช้ทีวีของ Sony ด้วยเช่นกันนะครับ วันนี้นะครับก็เลยอยากจะมาแชร์ให้กับหลายๆคนนะครับ ที่กำลังหาข้อมูลและกำลังตัดสินใจเกี่ยวกับทีวีของ Sony Android TV นะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ทีวีเครื่องนึงที่เราจ่ายตังค์ไปแล้วนะครับ มันตอบโจทย์อะไรเราบ้างครับ แล้วเราได้อะไรบ้างนะครับ จากทีวี Sony ที่เราซื้อมานะครับ ผมก็เลยรวบรวมการใช้งานจริงทั้งหมดนะครับ ที่ผมได้ใช้จริงไปและนำมาแชร์ต่อนะครับ ลองไปดูกันครับ ตามมาดูเลยครับผมทีวี Sony นะครับเป็นดิจิตอลทีวีในตัวแล้วนะครับ ไม่ต้องใช้กล่อง set top box แล้วนะครับ ขอแค่เรามีเสาอากาศเสียบและก็สามารถจูนดูทีวีดิจิตอลฟรีได้เลยนะครับ
ที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ สองคนร้ายค่ะ
สามารถจะดู 3 5 7 9 ไทยรัฐอมรินทร์ฟรีได้เลยนะครับ
ฉกทองไปมูลค่ากว่า 70,000 บาทหลบหนีไปเลยอ่ะ
ไม่ต้องใช้กล่องดิจิตอลแล้วนะครับผมเล่นอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ สามารถจะต่อผ่าน Wi-Fi ก็ได้ ต่อสายแลนก็ได้นะครับ หรือจะแชร์ hotspot จากมือถือ เพื่อเชื่อมต่อทีวีก็เล่นอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับผม Sony Android TV นะครับ จะมาพร้อมกับ Google Play Store นะครับ มีแอปพลิเคชันมากมายให้ดาวน์โหลดมากกว่า 5,000 แอปเลยนะครับ อยากได้แอปอะไร ก็ให้เข้าไปใน Google Play Store ดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม โอเค Google เปลี่ยนช่องทีวีเป็น 32 ไทยรัฐก็มาครับ เรามาลองสั่งงานด้วยเสียงเป็นภาษาไทยกันนะครับ ลองดู รายการ Super 10 EP 30 เยี่ยมครับ กดเข้าไปดูเลย เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนขึ้นจอ Sony Android TV ได้แบบง่ายๆเลยนะครับ และก็ได้เป็นแบบไร้สายด้วยนะครับ เราสามารถทำได้ทั้งมือถือที่เป็น Android นะครับ คอมพิวเตอร์ มือถือที่เป็น iPhone นะครับ MacBook iPad ต่างๆทำได้หมดนะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานต่างๆนะครับ ผมจะแปะลิงก์วิธีการใช้งานไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ลองเข้าไปดูกันนะครับผม Sony Android TV ทุกรุ่นนะครับ จะมี Chromecast มาให้เลย เป็น built-in มาติดตัวมาให้เลยนะครับ เราสามารถจะ cast แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube True ID Line TV
Now that you've set up your Chromecast, you can cast videos, music, and more from your Android, smartphone, tablet, iPhone, iPad, Mac, Windows laptop, or Chromebook to your TV.
แอปดูหนังซีรีส์พวก VIU VPlay นะครับ เราสามารถจะ cast ขึ้นจอ แบบไร้สายได้เลยนะครับ ง่าย
In this video, I'll show you how to cast from YouTube.
ๆ ไปชม ตัวอย่างการ cast YouTube ขึ้นจอทีวีกันครับ สามารถ จะ cast จากโน้ตบุ๊ก
First, make sure your device is connected to the same Wi-Fi network as your Chromecast.
MacBook แท็บเล็ต สมาร์ทโฟน Android
Open the YouTube app.
นะครับ มือถือ iPhone ขึ้นจอทีวีแบบ
Then press the Cast button
ง่ายๆได้เลยนะครับ
and select your Chromecast device. Select a video, then press play, and the video will play.
เงื่อนไขง่ายๆนะครับ ขอให้เรา
With Chromecast, you can control playback, adjust the volume, and browse videos right from your device.
มี Wi-Fi วง แลนเดียวกัน นะครับ แค่นี้ เอง เราก็สามารถจะ cast ขึ้นจอได้ เลยนะครับ
You can also create a playlist of videos on your own device or with friends who are connected to the same Wi-Fi network.
จากนั้น ให้เรากดไปปุ่ม cast นะครับ ที่อยู่ในแอปพลิเคชันต่างๆ
Just browse to a video and press TV Queue.
ให้ขึ้น จอแบบไร้สายได้เลย นะครับ ง่ายไหมครับ ลองทำดูนะ ครับ
The videos will automatically play one after another. You can also switch to another app while your video continues to play on the TV. On Android devices, you can control playback from the notification bar or lock screen. Chromecast also works with other supported apps. Just look for the Cast button and enjoy your favorite online entertainment right on your TV.
Sony Android ทุกรุ่นนะครับ ยังสามารถที่จะต่อจอยเกม คีย์บอร์ดเป็นคีย์บอร์ด wireless นะครับ เป็นเมาส์ไร้สายเพื่อเชื่อมต่อกับทีวีได้เลยนะครับ Sony Android TV ทุกรุ่นนะครับ ยังสามารถจะดาวน์โหลดเกมต่างๆนะครับ เอามาเล่นกับทีวีได้เลยนะครับ นอกจากนั้นเองนะครับ เรายังสามารถจะต่อจอยต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ด เพื่อควบคุมหรือ control เกมต่างๆ ได้ด้วยนะครับ สนุกและง่ายมากนะครับ ลองทำดูนะครับ มีแอปพลิเคชันที่ให้ดาวน์โหลดฟรีมากมายนะครับ ดูทีวีฟรีออนไลน์นะครับ มีพวกแอป True ID พวก IPTV นะครับ ดูซีรีส์ฟรี ดูหนังออนไลน์ฟรี ดูการ์ตูนฟรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Line TV ก็ตาม WePlay VIU iQIYI พวกตูน Google นะครับ แล้วก็แอป Netflix นะครับ แอปดูหนังเสียตังค์ยอดนิยมนะครับ ก็สามารถจะดาวน์โหลดมาติดตั้งแล้วก็ดูได้เลยนะครับผม อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่มันคุ้มค่ามากนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อ Sony Android TV ไปนะครับ ให้ระบบภาพที่เป็นระบบ Dolby Vision นะครับ แล้วก็ให้ระบบเสียงที่เป็นระบบ Dolby Atmos มาให้เลยนะครับ ซึ่งเป็นระบบเดียวกันกับในโรงภาพยนตร์เลยนะครับ ค่อนข้างคุ้มมากๆเลยนะครับ ได้เทคโนโลยีที่สุดยอดเลยนะครับ สำหรับคนที่ชอบดาวน์โหลดหนังมาดูนะครับ ไม่ว่าจะดาวน์โหลดหนังลง ฮาร์ดดิสก์ก็ตามลง USB ก็ตามนะครับ ไฟล์หนังใหญ่ๆที่มีความละเอียดสูงๆมีความคมชัด ไม่ว่าจะเป็นหนัง 4K โหลดลงมาเล่นกับทีวี Sony Android ได้เลยนะครับ โดยการเสียบผ่าน USB โดยตรงกับทีวีได้เลยนะครับ ชัด แล้วก็ง่ายแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับ มีอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมค่อนข้างชอบมากๆเลยนะครับ คือเราสามารถจะต่อหูฟังเชื่อมต่อกับทีวี โดยผ่านบลูทูธได้ด้วยนะครับ ต่อหูฟังก็ได้นะครับ ต่อลำโพงบลูทูธ ต่อลำโพง soundbar เครื่องเสียงต่างๆนะครับ ผ่านบลูทูธได้เลยนะครับ ง่ายและอีกอย่างไม่รบกวนใครด้วยนะครับ มีแอป 2 แอปที่ผมแนะนำให้ดาวน์โหลดติดตั้งไว้ในมือถือเลยนะครับ เราสามารถจะใช้ สมาร์ทโฟนคุมทีวีแทนรีโมทได้ด้วยนะครับ สะดวกแล้วก็ง่ายดีครับผม สำหรับคนที่ชอบเล่น PlayStation นะครับ Sony TV Android นะครับ ใส่เทคโนโลยีเรื่อง Motion ให้มีความลื่นไหล ไม่สะดุด ลดค่า Input Lag ทำให้เล่นเกมได้ลื่นไหลนะครับ เวลาเราเล่นเกมนานๆนะครับ มันจะทำให้ ดูสบายตาแล้วครับ แล้วก็ตาไม่ล้าด้วยนะครับ 4 เทคโนโลยีนะครับ มีทั้งระบบป้องกันฟ้าผ่า ระบบป้องกันไฟกระชาก ระบบป้องกันความชื้น นะครับ แล้วก็ระบบป้องกันฝุ่น ช่วยทีวีเราได้เยอะเลยนะครับ เทคโนโลยีนี้ป้องกันทีวีเราได้ดีเลยครับผม เอาใจสำหรับคนติดตั้งแอปนอกนะครับ หรือที่เราเรียกว่าแอป APK นั่นเองนะครับ แอป บางแอปเรายังสามารถเอามาติดตั้งเพิ่มได้นะครับ เช่นแอปพวกกล้องวงจรปิด แอปดูบอลต่างๆ แอปดูหนังต่างๆ ก็สามารถเอามาติดตั้ง แล้วก็ลงเพิ่มได้ด้วยนะครับ เทคโนโลยี Google Assistant นะครับ มันจะทำให้เราใช้งานง่ายขึ้นกับอุปกรณ์ต่างๆ ต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพัดลม แอร์ หลอดไฟ เครื่องดูดฝุ่นเป็นต้นนะครับ
เปิดไฟ
เราสามารถจะติดตั้งแอปพลิเคชันแล้วใช้ทีวีในการควบคุมได้เลยนะครับ
อ่า เป็นไง
ลองดูตัวอย่างในการใช้งาน Google Assistant ครับผม
เปลี่ยนไฟห้องนั่งเล่นเป็นสีเขียว
ชมกันเลยครับ
นี่ไง
แสดงผลกล้องวงจร
อ้าว
ดูดฝุ่น
เป็นไงบ้าง
เคเลยพี่
เห็นไหมเครื่องดูดฝุ่นทำงานแล้ว
ใช้งานก็ง่ายสะดวกไม่ต้องเดินไปสั่งจากตัวอย่างนี้ได้เลย
ถูกต้องครับอันนี้
ก็โดยประมาณนี้นะครับ ที่ผมรวบรวมมาได้ว่าที่ผมได้ใช้งานจริงๆนะครับ ก็เอามาแชร์กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม สำหรับใครที่มีข้อมูลดีๆก็เอามาแชร์กันได้นะครับ สวัสดีครับ